ทรายคิดถึงตอนที่ได้ไปเรียน ทรายขอมีความสุขกับการไปมหาลัยแค่วันเดียวได้ไหมคะคุณรอง
แต่ว่า แล้ว ถ้าฉันยอม ทรายมีอะไรตอบแทนฉัน
คุณต้องการอะไร
วันนี้ฉันเหนื่อยอ่ะ ฉันเจอปัญหามาเยอะมาก อยากได้กำลังใจจากทราย ทรายกอดฉันหน่อยได้ไหมอะ